ปีรัฐประหารที่ผ่านมานะคะ Voice TV ค่ะรวบรวมข้อมูลนะคะเปรียบเทียบสถานการณ์จากวันนั้นสู่วันนี้เหตุการณ์เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
รัฐประหารเมื่อ 10 ปีที่แล้ว คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือคปค.ภายใต้การนำของพลเอกสนธิ บุญยรัตกลินใช้ข้ออ้างเรื่องปัญหาความขัดแย้งแบ่งฝักแบ่งฝ่ายปัญหาการทุจริตจากหน่วยงานต่างๆและปัญหาการหมิ่นเบื้องสูง หากยึดเอาคำที่หัวหน้าคณะรัฐประหารเมื่อปี 2549 ยกมากล่าวอ้างในเรื่องความขัดแย้งพบว่าในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาบรรยากาศบ้านเมืองไม่ได้มีแนวโน้มว่าความขัดแย้งจะลดลง มีการชุมนุมของกลุ่มพันธมิตรเมื่อปี 2551 มีการประท้วงและก่อเหตุไม่สงบในปี 2552 มีการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติในปี 2553 จนกระทั่งในปี 2556 ถึงปี 2557 ก็ยังมีการชุมนุมเพื่อต่อต้านพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมและการขัดขวางการเลือกตั้ง ส่วนด้านการคอร์รัปชันพบว่าค่าดัชนีการคอร์รัปชันในประเทศไทยในรอบ 10 ปีที่ผ่านมาไม่ได้มีทีท่าว่าจะลดลงแต่ยังมีค่าดัชนีที่ทรงตัวค่าดัชนีการคอร์รัปชันในปี 2548 มี CPI อยู่ที่ 3.8 แต่หลังรัฐประหาร 2549 เป็นต้นมากลับพบว่ามีการคอร์รัปชันมากขึ้นคืออยู่ที่ 3.6 และกลับมาที่ค่าดัชนีเท่าเดิมคือ 3.8 ในปีปัจจุบัน คือ 10 ปีที่ผ่านมาค่าดัชนีคอร์รัปชันของไทยเท่าเดิม สรุปแล้ว 10 ปีที่ผ่านมาความขัดแย้งไม่ได้เลือนหายดัชนีการคอร์รัปชันไม่ได้ลดลง อาจกล่าวได้ว่าการรัฐประหารเมื่อปี 2549 ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาต่างๆตามที่คณะรัฐประหารกล่าวอ้าง